เอาแล้วทุกคนล่าสุดพี่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะครับผมประกาศขอยุติการโจมตีกับเวทีคู่แข่งอย่าง Miss Universe นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์ล่าสุดนะครับข่าวบันเทิงช่อง 8 นะครับก็ได้สัมภาษณ์พี่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะครับถึงประเด็นต่างๆนะครับผมโดยพี่ณวัฒน์นะครับได้เปิดใจว่าประเด็นที่ประกาศว่ายุติการโจมตีกับเวทีคู่แข่งอย่าง Miss Universe เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ตั้งใจจริงๆครับแล้วก็คือรู้สึกเฉยๆไม่ตื่นเต้นที่จะต้องมาแข่งกันแล้วเพราะก่อนหน้านี้ลิขสิทธิ์เป็นของอเมริกามันคือในส่วนที่ต่อสู้กันได้และมีขอบเขตกฎหมายด้วยแต่พอมาเป็นคนไทยอ่ะก็ต้องระมัดระวังหลายเรื่องซึ่งไม่อยากเป็นปัญหาอีกเพราะหลังสิ้นสุดการประกวด MGI 2022 ที่อินโดนีเซียก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะพูดถึงยิ่งพอหลังจากเปลี่ยนเจ้าของแล้วอ่ะก็ขอต่างคนต่างใช้ชีวิตมันคงไม่มีอะไรที่จะต้องทำให้เราอ่ะไปต่อสู้หรือมาทะเลาะกันอีกมันเลยจุดที่เราอยากจะแข่งขันกันแล้วเหลือแค่ว่าพัฒนาตัวเราเองแล้วก็สร้างโอกาสของเวที Miss Grand ให้กับคนอื่นๆต่อไปคือตอนเนี้ยจะบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่อยากแข่งขันแล้วก็ตอนเนี้ยไม่ได้คิดถึงเวทีอื่นเลยไม่ใช่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยดีกว่าใครแต่เรารู้สึกว่าเรามาถึงตรงนี้ได้ชัดเจนมากแล้วเรามีแกรนที่เป็นแกรนจริงๆไม่ได้แข่งกับเวทีไหนถือว่าเราเกิดแล้วแต่ยังต้องการความสำเร็จมากกว่านี้กับโปรดักชันชิ้นนี้เพื่อดันให้มันสูงกว่านี้เพราะตอนนี้ผ่านมา10 ปีแล้วแข่งขันไปก็ไม่สนุกไม่มีอะไรที่จะทำให้เราต้องลงไปแข่งด้วยอีกหลังจากนี้ในปีหน้าก็ขอสร้างสรรค์เวที Miss Grand เนี่ยอย่างเต็มที่ สำหรับเต่าว่าเป็นเรื่องราวอันดีนะเพราะเต่าเองก็รู้สึกชอบทั้งสองเวทีเพราะว่าทั้งสองเวทีเป็นเวทีที่สนับสนุนผู้หญิงส่งเสริมผู้หญิงเหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูทุกเวทีสนับสนุนทุกเวทีเพราะอย่างน้อยก็คือเป็นของคนไทย